มากเลยครับโอ้โห พี่สาวครับดูดูครับดูดูคิดถึงน้องคิดถึงแม่ โอ้ครับดูโอ้โห ตัวเล็กครับ
ตัวเล็กลูกพ่อคำมูล
ขมูล
ลูกลูกลูกชายคนมาเนี่ย ไปหาหน่องเลยมีเรากินดอกโอ้
แน่แน่แน่
สวัสดีครับ ภายน้อยมิ่งมงคล Channel ครับ นี้พ่ออ้วนมาเยี่ยมสาวตุลาครับ สาวตุล มาเยี่ยมน้องตุลครับวันนี้ครับ คุณแม่วันดี
วันที่สร้างอยู่บ่
โอ้ เรียกตุลดีกว่า เรียกน้องตุลดีกว่า <laughs> น้องตุลานะครับ คุณแม่ไม่ห่วงเนาะดูแล้วดูดูจากที่ อันนี้คือพี่สาวครับ พี่สาวเขาชื่ออะไรเนาะ มีนาครับน้องมีนา น้องมีนาครับนี่ <laughs>
น้ำก็ถังหนึ่งดีกว่า
อากาศจะเย็นครับหลังฝนตกมันเมื่อคืนก็ทั้งคืนวันนี้ก็ทั้งวันอีกแล้วครับ เพราะว่ากับไม่เย็นไม่ได้ไปทำมาค้าขายเลยวันนี้ต้องหยุดเลย ก็ได้มีเวลามาหาน้องตุลาเลยครับ มาเยี่ยมมาดูสิหน้าตาเป็นยังไง น่ารักสะสวยไหมนะ เสมิ่งฝากมาบอกว่าเอ้ยไปดูให้ผมหน่อยพ่อ คือว่าพ่อ โอ้ยน่ารักมากเลยครับโอ้โห พี่สาวครับดูดูครับดูดูคิดถึงน้องคิดถึงแม่ โอ้ครับดูโอ้โห น่ารักครับน่ารักน่ารักครับ ตื่นแล้วครับตื่นแล้ว พี่สาวมาตื่นเลยโอ้โห ตุลาพี่ดูพี่ นี่ยินเสียงพี่สาวขามคอมาเลยยินเสียงปุ๊บมาเลยวะตื่นเลย เออ น่ารักครับ สามแม่ลูกครับ อุ้ยมานี่ลงมานี่มานี่ <laughs> อุ้ยตุมุเหมือนมิ่งเลยอ่ะ อุ้ยเหมือนกันเลยครับ อันนี้ลูกพ่ออะไรนะ
ตัวไหนครับ
ตัวเล็กครับ
ตัวเล็กลูกพ่อคำมูล
ขมูล
ลูกลูกลูกชายของนำโชค
อืม ช้างช้างงาหรือช้างสีดอครับ
สีดอครับ
สีดอ
สีดอต่อ
อืมขมูลหรือว่าหรือว่าเรียกสั้นๆคือหยองใช่ไหม
แมนครับ
โอ้หน้าหน้าเล็กครับนั่นเหมือนเป็นพี่ชายของเดือนนะหยองอ่ะ เป็นลูกของน้ำโชคเหมือนกัน เออเออน่ารักครับ <laughs> ดูดู <laughs> เล่นกล้องด้วยเล่นกล้องด้วยสวัสดีค่ะ
มาเนี่ย ไปหาน้องเลยมีแนวกินดอกโอ้
แน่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  แน่แน่แน่
อย่าไปเห็นมันอย่าไปเห็นมัน หาแนวกินเลยสิมา
ถอยถอยถอย
มามาน้องเด้อมาหาน้องเด้อ
ดูท้องดูท้องตกใจ
เร็วเร็วเร็ว
ว่าเขามีแนวมันกินแต่แหละ
ไอ้ยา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 วิ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ถอยมามาหาน้องแล้ว
มันเคย
ครับ
โอ้ยโอ้ย
ได้กินนะเวลามีคนมาหาจริงๆเขา
มา
อืม
จะเอาแนวมา
มาแล้วมา
ออกไปออกไปเบิดแล้วบ่มีแนวให้
มา หาน้องเด้อเขาจะเอาน้องเด้อไปไป
ไปหาน้องไป
ไป
น่ารักครับน่ารัก เจ้าของบอกว่า
ไป
ปกติถ้ามีคนมาเยี่ยมนึกว่าจะมีอาอาหารมาให้ไง
เออ
ครับ
ตามเลยมัน เราข้างนอกก็ถึงข้างนอกไปข้างในเนาะ
อืม ดูดูไอ้ยะ ไอ้ยะ
โอ้ย
ดูดู
ลามไปดิเด้ฮะ
น่ารักมากเลย สาวพี่สาว <laughs> อุ้ยตกใจเลยครับเมื่อกี้แต่ว่าไม่มีปัญหาแล้วครับเจ้าของก็อยู่นี่ครับ กินนมแล้วคนสวยกินนมแล้ว ลา ลา
ดูเขาอย่างนี้
ลาครับ อืม ไปเบิ่งหาลาได้พ่อไปเบิ่งไปเบิ่งสาวตุลาให้ลานะครับผม นี่ลาสิพยายามครับ <laughs>
กลับมาเห็นแล้วแม่นบ่
อืม สุดยอดครับน่ารักมากเลยครับดูท่ากินนมครับ
แสดงว่ากลับไปโดน
อืม
โดนอาบน้ำ
ดูดูดู
จริงๆหามันก็
ไปนู่นแล้วครับ <laughs> พี่สาวไปนู่นแล้ว <laughs> เนี่ย เนี่ยเป็นเนี่ยครับคือ ช้างเพศเมียก็จะ นิสัยน่ารักน่ารักครับถ้าเป็นถ้าเป็นตัวผู้หรือว่า ก็จะ นิสัยอย่างหนึ่งเนาะแต่ก็ผู้ชายนะครับเนาะ อาจจะดื้อนิดนึงครับ <laughs> แต่หน้าแต่หน้านี่เขาได้พ่อมากเลยนะครับ หน้านี่เขาได้พ่อมากเลยไม่แล้วไม่แล้ว
มีนาถอยถอย
<laughs> หน้านี่ได้พ่อมากเลย
เฮ้ยถอยมาถอยถอยถอย มามาลามาเดี๋ยวถอยมาเร็ว
หน้าเล็กเหมือนพ่อเลยเพราะน้องโชคหน้าเล็กครับตัวโตโตมาก
ถอยมาเร็ว
อ่าน้ำโชคนี่ลูกทองลูกทองดำเนาะ
แม่นครับ
บ้านภูขาด ครับโอ้ช้างโบราณน่ะโตโตมากเลยนะ เคยเจออยู่บ้านอ่ะเคยเจอตอนในสมัยวัยรุ่นอ่ะ สูงแห้งสูงอย่างสูงเลย เออ สามโอ้น่า น่าดูครับดู เออ นี่แหละครับ สายใยผูกพัน ตุลาดิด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 เบิ่ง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 อี อืมดูน้องดูน้องครับ <laughs> ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ จาก ใจจริงจากเจ้าของก็เจ้าของก็ ฝากขอบพระคุณนะครับ ที่ มีความเมตตากรุณา กับครอบครัวของแม่วันดีแล้วก็ น้องตุลานะครับ ที่ได้
ทำมากกะสิ
จำเรื่องวันนี้ เจ้าเขาแบบนี้
แตกหูเลยสิ
ทำบ้านให้ เหมือนมิ่งเลยครับมิ่งตอนคลอดตอนตกก็เป็นอย่างนี้ครับฝนตก <laughs> อืมดูดูพี่สาวกับน้องสาวครับดูเขาหยอกล้อกัน ไอ้ยะ นี่เนาะไปตะสั่งแถวน้องอาจารย์เนาะ เพื่อนนะเพื่อนนะ เฮ้ยหูใหญ่มากเลยอ่ะหูไม่พับเหมือนมิ่งนะครับ แต่มิ่งหูจะพับนะ ดูดู
ผมแม่เพิ่นเป็นตาหัก
<laughs> อันนี้ก็กันยุงนะเนี่ยยุงเยอะไง บางทีแกก็วีขึ้นบน เออ แล้วตอนลูกนอนเคยดูกลางคืนจะเอาปกอ่ะ
มันหลาย
เนี่ยดูนะเอ้ยพี่สาวไปด้านไหนก็ไป ก็เดินไปด้วยนะมาแล้วมาแล้ว สุดา มาเร็ว มีนา
ไปเลย
<laughs>
มาทำไม
น่ารักครับ
ลาเถอะทำไม ไปเลย มามา
ไม่รู้พี่สาว
มามา
<laughs> อุ้ยแต่ช่างถาวาเป็นตาช่างแท้อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย มากับพี่สาวนะอุ้ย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 
ถามพ่อมาหยัง
แม่น เป็นตาช่างเนาะ นี่
แน่แน่ออกมาแล้วจ้าออก
โอ้ยแม่แม่ นี่นะ
แฮ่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 
มามา จับลามาเลยมาเร็ว
เฮ้ย
ถอยถอยมีนะ
มามามาเถอะ โอ้ยไม่ต้องกินหรอกเว้ย มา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 เร็ว
เฮ้ยดอย
เร็วเร็วเขาหลอกเลยฮะ
ปุ่น
มาไม่ต้องกินหรอกมา มามา มาเร็ว
ตามไปเต้นเลยครับโอ้โห
ไงกูยาวอีก
น่ารักครับน่ารักน่ารักมากเลยอะ
มา มา
นี่ขนาดว่า
มา
ดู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 ตัวเล็กนู่นไปนู่นเลยครับ
อ๋อโอ้ย
ก็
มามามา มาเดี๋ยวลาไปเดี๋ยวมา มาหลอกแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้เขาปิดปิดแล้วบ่
ปิดแล้วครับ
โอ้ครับผมได้ได้ได้ตามเจตนารมณ์แล้วครับเนาะ
ปิดไลฟ์
ครับผม
ไปมา เร็วเร็วเร็ว
อืม ดูดูน้องครับน่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> ดูดูท่าวิ่งท่าวิ่งเหมือนวิ่งเลยเหมือนวิ่งเลยตอนเด็กๆเอ้ย แต่ แม่วันดีนี่สุดยอดครับ ได้ลูกสาวทั้งหมดเลยมีเชือกเชือกที่สามใช่ไหมนี่ โอ้เชือกเชือกสองเป็น ที่ที่ที่ล้มไปอ่ะเชือกไหน
โอ้นั่นน่ะของ แม่มันที่แท้ครับ คนละแม่
โอ้คนละแม่ใช่ไหมครับ
แม่นี่นี่ได้สองนี่แหละ
อืม
คนเพิ่นต่อดัก
อืมตัวหนังน่ารัก
โอ้ยนี่นะ มามามา
ดูครับดู
ถอยเลยถอยเลย
จะพาน้องออกจาก
ถอยทำมาเลย
ทีเราจะพาน้องหนีเที่ยวเหรอ
ถอยถอย
ฮะ
ไปเที่ยวงานมา
สงสัยจะไปข้างแข่งเรือ <laughs> อยากไปเที่ยวอยากพาน้องไปเที่ยวข้างเรือเดี๋ยววัยรุ่นเนาะธรรมดาแหละ
คือสิบ่อยู่ดอกคือสิ
<laughs> วัยรุ่นครับวัยรุ่น วัยรุ่น <laughs> อันนี้สาวใต้นะครับ เชือกนี้สาวใต้เชือกนี้สาวอีสานเชือกเล็ก
สาวใต้เหมือนกัน
สาวใต้เหมือนกันบ่ ไม่ใช่แกมันคลอดที่นี่ก็เป็นสาวที่นี่ไง
อีสานใต้บ่ล่ะ
อีสานใต้ <laughs> แต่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 พี่นี่เป็น สาวใต้ดูดูก่อนน้องครับดูก่อนน้องว้าย เป็นตาช่างให้เป็นตาช่างให้ เพื่อนนะเพื่อนเพื่อนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
ผู้หอดเจ้าขาให้น้องกินนม
เพื่อนนะ <laughs> ฮะฮะฮะมาอีกแล้วมาอีกแล้วไหนไหน
ถอย ถอยเลยถอยเลย แน่ถอยมา
น้องสิพังอ่ะนะ
นี่นะถอย ถอยถอยถอยเลยถอย
นั่นนั่นนั่นโดนดูแล้ว
ถอยเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งให้น้องโตก่อนเดี๋ยวไป
มาไปมา
แข่งเรือมีอีกหลายปี
อยู่เนื้อไป เนี่ย
<laughs> อืม คือ พื้นที่ที่เป็นป่าช้าเก่าเนาะ ครับเขาล้างแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว คือตอนนี้ ทุกบ้านมี เมนเผาศพแล้วนะครับ ก็ ไม่มีพื้นที่ครับ
เดือนค่ะ เพิ่นตกลูก แม่นยี่สิบเอ็ดติแม่นบ่เล็ก
อืม
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนี่ล่ะค่ะ
ถ้าเป็นตัวเมียส่วนมาก ช้างพังอาจจะเป็นต่ำกว่ายี่สิบสองเนาะ หรือไง
พวกก็นับแหน่บ่ได้คือกัน
เออ
มันก็บ่ชัวร์ปานใดเนาะ
แต่ส่วนมากส่วนมากเป็นงั้นเนี่ย
กะกะเอาอะค่ะ ประมาณนี้
ดูเขาเล่นกับพี่สาวครับโอ้พี่สาวไปทางไหนกับยางน้ำเนาะเฮ้ยนะเพื่อนนะเพื่อนนะเพื่อนนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเนาะเนาะเนาะ เอ้ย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 เพื่อนนะเพื่อนนะ อุ้ยช่างแห้งแต่ช่างแห้งแต่ช่างแห้ง เออ เห็นเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ พังหางดี Channel ครับ พลายน้อยมิ่งมงคล Channel ครับ ก็ ฝากน้องตุลาด้วยนะครับ น้องยังเด็กมากเลยครับตอนนี้ ก็ บ้านกับน้องกำลังสร้างอยู่นะครับตอนนี้ขอบพระคุณผู้ใจบุญทุกท่านครับ ที่ มีความรักความเมตตาต่อชาวช้างเราต่อ อ่า พวกเรานะครับ ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับโอ้ยดูเล่นกับน้องครับ <laughs>